รถมันหนักหน้าครับ เครื่องมันใหญ่ เนาะ อันตรายแบบนี้ครับ รถ
I love you.
Okay.
สวัสดีกันอีกคลิปครับ มาดูวงเลี้ยวของท่านสารวัตร ได้พอดี มุมนี้ บ่อดินบ่อใหม่ครับ เมื่อวานนี้เราวิ่งไม่ได้ครับผม เนื่องจากว่าดินมันบวมครับ น่วมข้างล่างนะครับ ไปไม่ไหว ก็เลยถอยทัพกลับบ้านนะครับ วันนี้นายหน้าหาบ่อดินได้ใหม่นะครับ ก็เลยโทรไปบอกว่าได้บ่อใหม่แล้วครับ ก็เลยย้ายเข้ามาอีกรอบหนึ่งครับ เอาเบิ่งพี่น้องว่าได้บ่อใหม่มันสิเป็นจั่งใดครับ ดงอ้อยครับพี่น้อง ป่าอ้อยเบิดแถวนี้ โอ้ย จั่งใดน้อบาดนี้ คือจั่งมาแว่หลายหลบหลายตาวแท้ แว่ได้บ่ล่ะสารวัตร ขนาดมาเบิ่งหน้างานเด้เนี่ย มาเบิ่งบ่อเด้เนี่ย ตัวบ่มาเบิ่งเฮ็ดจั่งใด มาก่อน เฮ้ย อิหยัง มาเลย ฮะ อิหยังก่อ ฮะ ตะปูติ บ่นะ มาเลย มาเลย เดินหน้ามาเลย เออ มา โอเค ตรงนี้ที่ขุดครับ ตรงนี้ครับพี่น้อง มันไม่กระดกครับ กระดกนิดเดียว รถมันหนักหน้าครับ เครื่องมันใหญ่ อ๋อ เนาะ อันตรายแบบนี้ครับ โอ้โห หลุด แม่ง หลุด ฮะ <laughs> โอ้ มันก็มึนวะ <laughs> บัดนี้ต้องมีคนนั่งอยู่เทิงหั้นเด้อบัดนี้ เออ บัดนี้ต้องให้คนขึ้นไปเหยียบเบรกอยู่เทิงหั้นผู้หนึ่ง ลงแล้ว เบามันก็ลงแล้ว เอานี่แหละ เป็นหยังมาล่ะ แอวเคล็ดบ่ล่ะว่างั้น <laughs> โอ้ ไม่เป็นไรครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ คือทุกครั้งมันไม่เป็นครับ ครั้งแรกครับที่เป็นแบบนี้ ทุกครั้งที่เราย้ายมาแบบนี้ก็ไม่ต้องมีคนขึ้นอยู่บนรถคันนี้ครับ ย่างลงมันก็งอบงอบหมด มันก็เกาะไว้ดีอยู่ ตอนนี้มันเมินตรุยเลยตรงนี้ ตึ๊ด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 ออกเลยก่อนนี่ไหม จังหวะมันครับพี่น้อง โอ้ อันตรายครับ <laughs> ตกใจบ่วัดว่าหั่น ฮะ
โอ้ยครับ มันบึ้มลงพุ่นเลยเนาะ ไหลเลยเนาะ ไปได้บ่ล่ะ
เอามาจอดไว้นี่ แดกหัวไปหั่น ถอยลงนี่ แต่ว่า ฮะ เอาแอบนี่ก็ได้ แอบเขานี่ก็ได้ เดี๋ยวกูเอารถกระบะกูออก โอ้ ครั้งแรกครับ อันตรายมากเหตุการณ์แบบนี้ โอ้ แม่งวัด ติ๊กน้ำมึงตก เดี๋ยว เดี๋ยว หั่นละ โอ้ย ติ๊กน้ำเพิ่น ติ๊กน้ำเฮานี่ บ่เหลือของเจ้าของ วัด ติ๊กน้ำมึงตกตินี่ ฮะ โอ้
มันก็สิตกไม่โค้ง
ฮะ
มัดไว้อยู่ว่ะ
พงวิภาจมแล้ว ถังน้ำพงวิภา <laughs> เปล่าเท่เลย เอาไว้หั่นก็ได้ ไว้หงายไว้จั่งซั่นล่ะ นี่จักเอาหยังมาใส่ดอกนี่ โอ้ ครั้งแรก ครั้งแรกครับที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ ปกติก็ไม่เคยนะครับผม เนื่องจากว่ารถมันหนักครับ หน้ามันหนัก มันก็เลยพยายามลูดออกนะครับ มันไม่เหมือนรถเบารถ 10 ล้อครับ เบาๆ นี่ เวลาขึ้นปุ๊บ หน้ามันจะกดลงถึงดินครับ นี่จะเกี่ยวกับดินไว้ครับ มันจะไม่มีทางลูดไปข้างหน้า อันนี้มันหนักครับ มันก็เลยลูดปื๊ดออกไปเลย เพราะว่าแท็กมันเกาะอันนี้ไม่อยู่ครับ นี่ เกาะเหล็กตัวนี้ไม่อยู่ครับ เหล็กตัวสุดท้ายนี่ มันเลื่อนออกครับพี่น้อง ตรึดออก ต้องเฮ็ดสันเหล็กไว้นี่อีกเทื่อนึง เล็บม้าไว้ตรงนี้เกาะ อันตรายครับพี่น้องแบบนี้ อันตราย อันตราย ก็ยังดีครับที่มัน ลงในท่าที่ มันเสมอกันนะครับ มันก็เลย ไม่ล้มครับ ไม่คว่ำครับ แต่ว่าก็ย้านแต่แอวเคล็ดพุ้นล่ะครับ <laughs> ลงแฮงหลาย รถเล็กขึ้นรถใหญ่ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ทีนี้ต้องให้คนอีกคนนึงนั่งอยู่หน้ารถ 12 ล้อครับ สารวัตรก็จะอัดจาระบีครับ ทีนี้ จะวิ่งดินวันนี้ครับ ไปที่ที่ยังไม่เสร็จเมื่อวานนี้ครับ เนื่องจากว่าบ่อดินที่เมื่อวานนี้ เอาไม่ไหวครับ เอาไม่ได้ครับ ย้ายมาบ่อใหม่ ขอบคุณที่รับชมครับ ติดตามชมคลิปหน้า สวัสดีครับ